พี่น้องเอ้ยหันบ่มากะว่าหาบ่ฮอดขี้คร้าน หน้าก็บ่ได้ไปดำเขาก็เศร้าสามแล้ว มันนอนหยังอยู่นี่ปะนะ ก็ยังเน้นเอาพร้อมเด้ เอาแต่ดอกจุ่มๆเอาแต่ดอกงามๆเด้อมาดอกบ่งามอย่าเอามาเด้อปะนะ โอ้ยก็เกินไปดอกพี่น้องเอ้ย อันกำจับ อันกำศัพท์เฮาว่าเอาดอกงามๆดอกบ่งามอย่าเอามาเด้อข่อยขี้คร้าน ตัดขาปะนะ ดอกงามมันจังแซ่บ มันก็สิแซ่บหมดตัวดอกได้ก็เลย ขึ้นชื่อว่าลูกแม่นี่ก็แซ่บหมดละพี่น้องเอ้ยเห็ดขม แซ่บหลาย เพื่อดอกงามๆจังเอาเด้อ ดอกบ่งามอย่าเอามามันบ่แซ่บพะนะ มันก็แซ่บคู่อันนั่นละคู่ดอกนั่นละ อย่าสิอุบาทอุเบียหลาย อันหลังหาเนี่ยก็ฮอดบอกเฮาเด้ หันพ่อถ่ายรูปส่งมาก่อนเด้อจังเก็บพะนะ โอ้ยมันก็สิเกินไปดอก ก็มัวตาถ่ายรูปเพิ่นก็มาพ้อก่อนตอนละเนาะ โอ้ย ดอกซ้ำนี่ก็เอาเพียงพี่น้อง นี่ แล้วแต่ดอกยังงามๆบ่ ก็แซ่บเหมือนนั่นล่ะว่าต้องเฮ็ดแซ่บ มันแซ่บหมด เนาะผม ก็สิได้พ่อแจงนั่นล่ะ ปานว่าเฮาหาง่ายกระดอกกระเดีย มาหาเห็ดกระเดย สิฟังความอยู่นั่นแหล้วพี่น้อง แต่พ่อผมก็เมียนหมดเลยล่ะ สิไปง่วงมุมถ่ายรูปส่งไปให้อยู่หั่น พื้นมันก็มาพอก่อนซั่นตัว ที่ท่านกินจักเทื่อ พี่น้องเนาะ นี่ล่ะกำลังงาม หาง่ายกับใครแน่ กับพี่น้อง มันก็สิซ้ำนี่ตัวเห็ด เห็นบ่พี่น้องว่า นี่ครับผม เสียงผู้ใดเนาะมาพี่น้องผม ขออนุญาตปิดคลิปซะก่อน เพื่อจะได้ยินเสียงเพื่อจะได้ยินเสียง สิทำท่า ปวดท้ายก่อน <laughs> พี่น้องตามสูตรครับผมโอเคนะครับผมสวัสดีครับ